ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ อะไรยังไงผีเล็งวัตกินหากว่าฮอยลุนอำลาทีมไปนะ เมื่องานนี้แมนยูกำลังจับตาโอรีวัตกินนะฮะ สตาร์ของแอสตันวิลล่าเป็นตัวเลือกในกรณีที่ราสมุสฮอยลุนย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยศูนย์หน้าเดนมาร์กในวัย ยี่สิบสอง ปีประสบกับปัญหาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของอตาลันตาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และก็ยิงได้เพียงแค่ สี่ ประตูในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว โดยฮอยรุนเองก็ตกเป็นเป้าข่าวว่าจะย้ายทีม โดยมีอินเตอร์มิลานว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ฮอยรุนเองนั้นเผยจุดยืนตนเองเกี่ยวกับการย้ายทีม และก็เปิดเผยบอกว่าต้องการจะอยู่กับทัพปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลหน้าถึงกระนั้นก็ยังคงไม่สามารถจะหยุดการคาดการณ์ต่างๆนี้ได้ ตามการรายงานข่าวจาก The Atlantic บอกว่าหากว่าฮอยรุนย้ายทีม แมนยูก็จะพิจารณาในการดึงตัวศูนย์หน้ารายอื่นๆเข้ามาแทนที่ โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าวัชกินสตาร์ของวิลล่าเองในวัย ยี่สิบเก้า ปี อยู่ในรายชื่อดังกล่าว และผู้บริหารของแมนยูเองนั้นได้ติดต่อสอบถามตัวกลางเกี่ยวกับการย้ายทีมที่อาจจะเกิดขึ้น โดยวัตกินที่ทำไปแล้ว ห้า ประตูจากการลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ สิบแปด นัด มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ยิงได้ เจ็ดสิบห้า ประตูจากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เกม พรีเมียร์ลีกให้กับทีมของอูไนเอเมรี และก็สร้างความประทับใจได้อีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยทำได้ สิบหก ประตูอีก แปด แอสซิสต์ ซึ่งหากการย้ายทีมของวัตกินเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ การเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์เล็กน้อยคือการเสริมทัพด้วยผู้เล่นอายุน้อย ภายใต้การนำของเซอร์จิม แรดคลิฟ เนื่องจากว่ากองหน้าวิลล่าเองนั้นจะอายุครบ สามสิบ ปีในช่วงปลายปีนี้ แต่ว่าบริเวณอามาริมกระตือรือร้นที่จะคว้าผู้เล่นที่พร้อมจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด เพื่อจะมาเสริมทีมของตนเองในครั้งนี้ โดยอาร์เซนอลเคยเจรจาขอซื้อวัตกินเมื่อช่วงเดือนมกราคม แต่ว่าไม่พร้อมจะจ่ายจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ตามที่แอสตันวิลล่าเรียกร้องในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ผีก็เล็งไว้ก่อนก็แล้วกัน เอาไม่เอาอีกเรื่องนึงนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้อีแวนแขวนสตั๊ดรับบทบาทใหม่ผีโดยเร็ววัน เมื่องานนี้ด้านของทางฝั่งจอห์นนี่อีแวนนะฮะ อดีตกองหลังของทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ และก็มีการเตรียมรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายดูแลนักเตะที่ปล่อยยืมของทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้เต็มที่แล้ว โดยงานนี้นอกจากทางด้านของอยู่กับยักษ์ใหญ่แห่งชินโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้ว สอง ช่วง จอมเก๋าในวัย สามสิบเจ็ด ปี รายนี้ยังเคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและก็เลสเตอร์ซิตี้และเคยถูกปล่อยยืมตัวในช่วงสองเวลากับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของอีแวนนั้นลงเล่นนะฮะให้กับทัพปีศาจแดง สองร้อยสี่สิบเอ็ด นัดเติบโตมาจากทางด้านของอะคาเดมี่แมนยูและก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยแชมเปี้ยนลีกคลับเวิลด์คัพ เอฟ เอ คัพและก็ลีกคัพกับสโมสรเพิ่มเติมในครั้งนี้ โดยผมต้องการประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะว่าผมเลิกเล่นฟุตบอลแล้วไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจแต่ด้วยความภาคภูมิใจความกตัญญูและก็ความตื่นเต้นสำหรับบทบาทต่อไปที่รออยู่ข้างหน้าอีแวนได้กล่าวกับทางด้านของเว็บไซต์ของสโมสรผมรู้สึกขอบคุณผู้จัดการทีมโค้ชเจ้าหน้าที่และก็แน่นอนเพื่อนร่วมทีมของผมด้วยผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกันตลอด ยี่สิบ ปีในวงการฟุตบอลอาชีพที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยแมนยูยังกล่าวว่าบทบาทใหม่ของอีแวนก็คือหัวหน้าฝ่ายดูแลผู้เล่นดาวรุ่งที่ถูกปล่อยยืมตัวของสโมสรโดยทำงานร่วมกับเจสันวิลค็อกซ์ผู้ในการฝ่ายฟุตบอลเพื่อจะพัฒนาผู้เล่นระดับสูงสุดและก็เตรียมความพร้อมสำหรับดาวรุ่งในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนื่องจากว่าผมเคยมีประสบการณ์ในการยืมตัวมาก่อนแล้วจึงรู้ตัวดีได้ว่าการยืมตัวนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างไรในการพัฒนาผู้เล่นผมตื่นเต้นที่จะได้ช่วยพัฒนาเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ของเรากันต่อไปในครั้งนี้ และก็สานต่อมรดกของนักเตะดาวรุ่งที่ประสบความสำเร็จที่แมนยูอีแวนได้กล่าวเสริมซึ่งเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของแมนยูได้กล่าวบอกว่าจอห์นนี่เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่สุดของเราในขณะนี้โดยความรู้ของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำเพื่อจะประสบความสำเร็จที่แมนยูนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเขาแต่ละคนขณะที่เราเองนั้นยังคงพัฒนาแข้งพรสวรรค์ระดับโลกที่สามารถเล่นกับทางทีมชุดใหญ่ของเราในครั้งนี้เพิ่มเติมต่อไปได้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงนายทวารต้องใช้มือไม่ใช่ใช้เท้าหกเหตุผลทำไมแมนยูควรจะคว้าตัวเอเมริโน มาร์ติเนสโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะส่องหกเหตุผลที่แมนยูควรจะเซ็นสัญญามาร์ติเนสจากทางด้านของแอสตันวิลล่าแทนที่ไอ้กล้วยองเดรโอนาน่าทิ้งเรื่องฟอร์มทัศนคติประสบการณ์และก็บทบาทผู้นำทีมก่อนตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดฉากนอกจากนั้นนักเตะตำแหน่งกองหน้าแล้วแมนยูเองยังอยู่ถูกลือกับเอเมริโน มาร์ติเนสนายทวารทีมแอสตันวิลล่าอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้เช่นเดียวกันนั่นเป็นเพราะว่านับตั้งแต่ที่องเดรโอนาน่าย้ายจากคณะของฝั่งอินเตอร์มิลานนายทวารทีมชาติแคเมรูนไปนั้นไม่เคยทำให้สาวกทัพปีศาจแดงปลาบปลื้มใจไปกับฝีไม้ลายมือของเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยแม้ว่าเอริกเทนฮากกุนซือคู่บุญจะกระเด็นออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดไปแล้วสถานการณ์ของโอนาน่าเองก็ยังไม่กระเตื้องเนื่องจากว่า รูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสไม่แฮปปี้กับฟอร์มของเขาสักเท่าไหร่นักและก็กระหายที่จะโละออกจากทางทีมช่วงเสมอนี้โดยถึงขนาดนี้แมนยูก็ยังคงพยายามที่จะปิดดีลไบรอัน เอเบลโมให้จงได้อันดับแรกและหากว่าประสบผลสำเร็จก็ไม่แน่นะว่าโอนาน่าเองนั้นจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมชาติที่ย้ายมาจากทางด้านของทีมเบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้หรือเปล่าไหมผีแดงเดินเกมทาบทามซื้อมาร์ติเนสในครั้งนี้ต่อทันทีนะอย่างไรก็ตามนี่คือหกเหตุผลที่แมนยูเองนั้นสมควรดึงนายทวารทีมสีผงาดมาเฝ้าเสาแทนที่โอนาน่า เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันความผิดที่ซ้ำซากตอนที่แมนยูเซ็นสัญญากับโอนาน่าในปี สองพันยี่สิบสาม มีการสรรเสริญว่ามือกาวแอฟริกันมือทักษะการเล่นบอลกับเท้าได้ดีตามสไตล์ผู้รักษาประตูสมัยใหม่ซึ่งจะตอบโจทย์ความต้องการของเทนฮากในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะอย่างไรก็ตามการขยันออกมาเล่นหน้าปากประตูของนายทวารค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์กลายเป็นจุดอ่อนของผีแดงไปซะชิบเลยนะฮะเนื่องจากว่าโอนาน่าเนี่ยเป็นตัวการทำให้ทีมเสียประตูหลายหนไม่เพียงจะโดน ล็อกบอลจากครึ่งสนามในเกมประเดิมนัดบู๊กับลองส์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมกระชับมิตรเขายังก่อความผิดพลาดในเกมแชมเปี้ยนลีกแมตช์บู๊กับบาเยิร์นมิวนิกและก็สองนัดกับกาลาตาสลายก่อนที่ผีแดงจะกระเด็นตกรอบแบ่งกลุ่มฐานะทีมบ๊วยนอกจากนี้แล้วในศึกยูโรปาลีกซีซั่นก่อนโอนาน่าก่อความผิดพลาดอีกครั้งจนได้จากเกมบู๊กับรียงหลังเปิดประเด็นทำสงครามน้ำลายกับเนมันยามาติชอดีตกองกลางผีแดงแม้สุดท้ายแล้วทีมจากทางด้านของโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เข้าชิงชนะเลิศแต่ก็คว้าโทรฟี่มาครองไม่ได้ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สองอาโมริมไม่ใช่เทนฮากแน่นอนว่าอาโมริมไม่ได้เป็นคนเป็นเซ็นสัญญากับโอนาน่าและไม่ต้องสงสัยเลยนะว่านายใหญ่วัย สี่สิบ ปีไม่ปลาบปลื้มทีมที่ต้องเสียประตูบ่อยครั้งแม้จะปฏิเสธ ตอบคำถามของสื่ออย่างชัดเจนถึงการมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่แทนที่โอนาน่าแต่คำตอบของอาโมริมนั้นน่าจะสื่ออยู่ในทีมที่เรามีเราจำเป็นจะต้องปรับปรุงทุกรูปแบบในสนามไม่เฉพาะตำแหน่งในตำแหน่งเดียวอาโมริมได้กล่าวและด้วยเหตุผลที่แมนยูจบอันดับที่ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกช่วงซีซั่นก่อนอาโมริมจึงน่าจะต้องมีนายทวารคนใหม่หากว่ามีความเป็นไปได้นะว่าสโมสรพร้อมจะจัดหาให้เนื่องจากว่ามีข้อพิสูจน์บ่งชี้ว่าอดีตมือกาวทีมอาแจ็คเทียบไม่ได้เลยกับผู้รักษาประตูหลายรายที่สร้างชื่อให้กับสโมสรรวมถึงดาบิด เด เคอาที่ถูกเขาเสียบแทนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามมาร์ติเนสโอนาน่าเรียกว่าคนละชั้นนะแรกเริ่มเดิมทีมาร์ติเนสนั้นอำลาบ้านเกิดมาเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีและก่อนจะก้าวนะผมเข้าสู่ทีมชุดใหญ่นะฮะ ของปินโตได้นายทวารรายนี้ก็ถูก ข่าวปล่อยให้ทีมดิวิชั่นต่ำยืมตัวไปใช้งานหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของออกฟอร์ด วูฟ เรดดิ้งและก็เชฟเวนเดย์และก็ลอตเทนแดมอย่างไรก็ตามอนาคตของมาร์ติเนสกับทางด้านของฝั่งสโมสรดังแห่งกรุงลอนดอนนั้นไม่มีความมั่นคงและหลังจากได้ลงสนามรวมทุกรายการ สามสิบแปด นัดเขาก็ถูกขายไปให้กับทางด้านของแอสตันวิลล่าในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีนะ นี่ก็เป็นเหตุผลคร่าวๆนะฮะที่เรานั้นควรจะขายโอนาน่าและหาตัวแทนใหม่มาดีกว่านะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงอาชันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ